สวัสดีครับ ผมเคยบอกเพื่อนๆว่าผมจะทำ ใน YouTube เรื่องของอาหาร และยานะครับ แล้วก็มีเรื่องอะไรดีๆเกี่ยวกับสุขภาพก็จะมาคุยเล่าให้ฟัง เป็นเป็นความรู้เป็นเกร็ดความรู้ ซึ่งบางทีก็จะเอาจากข้อมูลจากเพื่อนบ้าง หรือข้อมูลจากตัวผมเองบ้างทีนี้เป็นข้อมูลจากตัวผมเองเลยครับ แล้วก็อยากจะขอขอบคุณ ศูนย์การแพทย์ศรีพัฒน์นะครับ เพราะว่า ไปตรวจครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สามจากที่การเปลี่ยนจากการใช้บริการโรงพยาบาลเอกชนทางกรุงเทพมา ก็ผันชีวิตมาอยู่เชียงใหม่ก็เลย ปรึกษาทางท่าน อาจารย์เก่ง และก็อาจารย์หลาย ๆ ท่านนะครับ ซึ่งก็ได้รับการดูแลอย่างดีมาก ต้องขอบคุณมากนะครับ ไม่ว่าจะ เป็น คุณอ่านหรือว่าคุณตูนหรือคนอื่นที่เข้ามาช่วยดูแลนะครับเที่ยวนี้ผมได้ได้เจอคุณตูนมาช่วยดูแล ดีมากครับ ดูแลดีมาก สิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจคือในเรื่องของงานบริการตั้งแต่ไม่ใช่แค่เข้าไปใน ห้องตรวจนะครับ งานบริการตั้งแต่เข้าไปในศูนย์ศรีพัฒน์เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่จอดรถ กว้างขวางดีมากเลยครับ แล้วก็ ตอนตรวจจะเข้าไปตรวจเนี่ยนะครับเขาจะมีตรวจเรื่องโควิด ก็เป็นระดับที่ผมยอมรับว่าได้มาตรฐานมากนะครับ ขึ้นไปถึงที่ชั้นเก้าเพราะว่าเป็นผมไปที่เรื่องของศูนย์หัวใจนะเออโรคหัวใจเพราะผมเคยผ่า นะครับผ่าหัวใจที่นี่ แล้วก็วันนี้ผมก็มา follow up นะฮะ follow up เรื่องการตรวจร่างกาย ก็อยากบอกเพื่อนๆว่าคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเกี่ยวกับหัวใจหรือไขมันในเลือดสูง หรือเกี่ยวกับผมเรียกว่ากลุ่ม เอ็น ซี ดี เรื่องกันนะกลุ่มโรคที่ไม่ได้ติดต่อ พวกนี้เนี่ยผมก็มาค้นพบแล้วว่าหลังจากตรวจเที่ยวนี้มาก็มีบางอย่างขึ้นบางอย่างก็ลงนะครับ ก็เลยถามตัวเองกันว่าเอ๊ะเราจะเอาไอ้ marker ตัวอย่างตรงนี้มาทำให้ชีวิตเรามัน มันมันเกร็งเกินไปหรือเปล่า ก็คุยกับหมอเขาเอ่อคุณหมอเขาดีครับคุณหมอเขาเป็นคนที่ให้ความคิดเห็นได้ ผมว่าเป็นทางทางเปิดเนาะแล้วก็ก็ให้คำแนะนำที่ดี แล้วก็มีความเข้าใจเหมือนกันว่าบางทีการกินอาหารการกินเนี่ยมันไม่ใช่ว่าห้ามไปหมดแต่ว่าให้ให้ให้อยู่ในระดับก็พอควร เอ่อสิ่งที่ผมพบแล้วก็ดีใจมากก็คือหลังจากเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ผมขอขออธิบายหนึ่งผมเปลี่ยนไลฟ์สไตล์จากการที่ อยู่เฉยนั่งบนโต๊ะทำงานมาเป็นเช้าๆไปใส่บาตรเดี๋ยวบางคนตามผมจะรู้เช้าๆใส่บาตรลาใส่บาตรผมไปเดินวันละหกพันเก้าผมหมอบอกเที่ยวนี้อ่าเขาเรียกแกเขาเรียกผมคุณพ่อนะโอ้โหเรียกน่ารักมากก็บอกว่าเที่ยวนี้คุณพ่อเอาเอาสักเก้าพันหรือหมื่นหนึ่งนะผมก็บอกจะพยายามครับ แต่ไม่ต้องทันทีนะคะค่อยๆค่อยๆผมก็ happy กับคำแนะนำ แล้วก็ ผมก็เดินนะฮะเดินทุกวัน หกพัน กว่าก้าว กิจกรรมที่ผมทำไปมันก็ทำให้ผมเปลี่ยนไป และบ่ายๆผมก็จะเพลียง่วงก็จะนอน นั้นวันไหนที่ผมเดินได้เยอะผมก็รู้สึกว่าบ่ายๆผมจะได้นอนงีบสักประมาณครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงซึ่งซึ่งก็ทำให้ชีวิตผมรู้สึกว่าดีขึ้น ผลตรวจออกมาดีมากครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลูโคสเรื่องเบาหวาน ก็ ไม่มีปัญหาครับ แล้วก็เรื่องของครีเอตินีนเรื่องไตก็ไม่มีปัญหา มีตัวหนึ่งที่ผมเคย มีปัญหาคือเรื่องของของ uric acid หรือเกาต์เนี่ยฮะผมเคยขึ้นมาทีหนึ่งแล้วผมก็ควบคุมมาตลอด ตอนนี้ก็อยู่ระดับที่คุณหมอบอกก็ให้ระวังหน่อยแล้วกันนะครับ ผมก็บอกโอเค ผมจะ ไม่เผลอละ ผมบางที ชอบชอบกินไก่อะแล้วมันชอบกินพวกข้าวเหนียวไก่ทอดไก่ย่างอะไรวันนี้ก็ตอนนี้ก็จะคงต้องลดลดหน่อยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือชอบไปกินร้านเกียรติเนี่ยครับข้าวมันไก่ร้านเขาโอเคนะครับ ส่วนในตัวที่ผมเน้นมากๆเกี่ยวกับหัวใจผมก็จะเป็นเรื่องของไขมันในเลือดนะฮะผมก็ดูแล้วเนี่ยตัวเลขทุกตัวก็อยู่ในระดับที่ ไม่ทำให้เกิดปัญหาให้ผมกินกุ้งกับปลาหมึกให้น้อยหน่อยก็พอทราบแล้วนะครับในกลุ่มพวกไตรกลีเซอไรด์ก็ยังยังอยู่ที่ร้อยร้อยห้าสิบก็ถือว่า ก็สำหรับผมผมถือว่าจากความรู้เนี่ยมันก็ ยังไม่ถึงกับเลือดสูงจนมีปัญหานะครับแล้วก็คอเลสเตอรอลก็อยู่ที่ประมาณร้อยห้าสิบเหมือนกันนะครับพยายามให้ร่างกายมันมีเอ็กซ์ไซส์ขึ้นเพราะ เอช ดี แอล กับ แอล ดี แอล เนี่ยเท่าที่รู้เนี่ย เอช ดี แอล เนี่ยต้องออกกำลังกายเยอะๆและอัตราส่วน เอช ดี แอล กับ แอล ดี แอล มันค่าความสัมพันธ์ที่จะช่วยในเรื่องของ ภาวะดูแลเส้นเลือดด้วยก็ จะพยายามนะฮะออกกำลังกายให้มากขึ้นแล้วก็ลดอาหารประเภทพวก trans fat นะครับ และสิ่งที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้ก็ก็เรียนตามตรงนะครับเพราะว่าตั้งแต่เป็นเภสัชเกษตรกรมาอาหารกับยาเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมพยายามจะสร้างสมดุลให้กับมันคือไม่ใช่ว่าเอาอาหารไปแทนยาผมว่าในโลกความเป็นจริงมันทำไม่ได้นะครับสำหรับผมนะฮะใครจะว่าไงผมไม่ทราบแล้วจะเอายามาแทนอาหารทั้งหมดผมว่ามันก็ไม่ถูกเพราะฉะนั้น ผมพยายามจะพูดเรื่อง อาหารและยาใน YouTube ผมเนี่ยเพื่อจะบอกพวกเราว่าการใช้อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นทางสายกลางหรือเป็นความสมดุลแล้วก็ใช้ไลฟ์สไตล์ที่ ทำให้คุณมีชีวิตดีขึ้นนะครับทำไลฟ์สไตล์ให้ชีวิตคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่บอกเกษียณแล้วต้องอยู่เฉยๆไม่ใช่มีอะไรทำได้ทำครับแล้วก็สำหรับผมเนี่ย ผมคิดอย่างนี้ครับถ้ามีชีวิตอยู่ให้นานแล้วไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ <laughs> ตายดีกว่านะครับผมว่าการมีชีวิตอยู่ให้นานและชีวิตมีความสุขได้ทำนู่นทำนี่แล้วสำคัญถ้าสิ่งเราทำนั้นมีประโยชน์กับคนรอบข้างหรือแม้แต่คนที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนแต่เราเห็นเขาต้องการความช่วยเหลือ ก็ เนี่ยแหละครับก็อยากขอบคุณนะฮะที่ที่สิพัฒน์และและอยากจะ recommend นะครับว่าถ้าท่านใดที่ ไม่ได้ใช้ อะไรฮะ การรักษาพยาบาลที่จะต้องเป็นรัฐสวัสดิการหรืออะไรก็แล้วแต่ ผมอยากจะขมวดตอนท้ายว่าศูนย์การแพทย์ศรีพัฒน์เป็นทางเลือกที่ ที่ที่ผม อยากจะบอกว่าผมโอเคมากนะฮะก็ต้องขอบคุณ ทีมงานทุกคนแล้วก็ สิ่งที่ผมได้รับวันนี้ก็จะช่วย ไม่ได้อะไรนะครับผมก็จะช่วยประชาสัมพันธ์บอกต่อให้ด้วยความเต็มใจด้วยความรู้สึกที่ที่ดีครับขอให้รักษาความดีอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับและอีกสามเดือนเราเจอกันครับสวัสดีครับ